ปิดท้ายกันนะครับที่บรรยากาศของการเดินทางไปพบกับผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็อยากจะร่วมแสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยครับ ถึงแม้จะไม่ได้ไปในโอลิมปิกเกมนะครับแต่พวกเธอก็ทำผลงานอย่างเต็มที่และก็น่าชื่นชมครับโดยนายดอน ปรมัตถ์วินัยครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศประกาศมอบหนังสือเดินทางราชการหรือว่าพาสปอร์ตสีน้ำเงินให้กับทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพร้อมกับคณะผู้ติดตามโดยระบุนะครับว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการพิจารณาเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับการเดินทางเนื่องจากว่าผู้ถือหนังสือเดินทางชนิดนี้ไม่จำเป็นต้องขอวีซ่าในบางประเทศครับ
เป็นเล็กๆน้อยๆที่กระทรวงต่างประเทศทำให้ได้เพื่อความสะดวกของการเดินทางนะฮะเรารับรู้กันว่าหนังสือเดินทางราชการของเราเนี่ยเป็นหนังสือเดินทางที่ช่วยทำให้ คนไทยที่ถือเนี่ยเดินทางเข้าประเทศอื่นโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปกับการขอวีซ่านะฮะนอกจากไม่เสียเวลาเรายังไม่ต้องเสียค่าวีซ่าด้วย นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้ได้กับทีมนะฮะทีมหญิงของเรา ซึ่งประกอบด้วยนักกีฬาและประกอบด้วยแพทย์และก็อาจจะ ผู้ฝึกสอน
ขณะที่บรรยากาศภายในงานต้อนรับเมื่อวานนี้นะครับก็อบอุ่นสนุกสนานท่ามกลางการมาให้กำลังใจจากทั้งข้าราชการเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็แฟนคลับของทีมนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยที่สำคัญก็มีการโชว์ลีลาวอลเลย์บอลโดนกับข้าราชการระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศบนเวทีด้วยครับสร้างเสียงฮือฮาให้กับข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่เป็นอย่างมากครับเนี่ยครับ เซตให้โอลีลาการตีนี่ย้อนกลับไปสัก20 ปีนี่มีโอกาสเลยนะครับทีมชาติไทยครับ